ยิมนาสติกลีลาเป็นกีฬาสากลที่มีท่วงท่าที่สวยงาม ประสานการเคลื่อนไหวให้เข้ากับจังหวะของเสียงดนตรี โดยเน้นทักษะความอ่อนตัว ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ รวมถึงการทรงตัว ผสมผสานการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทั้งริบบิ้นคทา ห่วง เชือกและลูกบอล เป็นกีฬาที่ต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม การก้าวมาเป็นนักกีฬาประเภทนี้จนประสบความสำเร็จ ในเวทีการแข่งขันในระดับชาติและนานาชาติไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยพิยดาพีรมธุกร นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์หรือปป.นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย หนึ่งในนิสิตที่เป็นความภาคภูมิใจของกีฬาด้วยผลงานอันยอดเยี่ยม โดยครองแชมป์ยิมนาสติกลีลาประเทศไทยได้ถึง 9 สมัย แชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติอีก 3 สมัย แชมป์กีฬาแห่งชาติ 2 สมัย แชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษา 1 สมัย และแชมป์กรมพละศึกษา 5 สมัย เป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาคนแรกในไทย และในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับเงินทุนจากสหพันธ์ยิมนาสติกนานาชาติ ล่าสุดการแข่งขัน JRC Star Remix Gymnastics Championship 2023 ที่จัดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม 2566 ปป.สร้างผลงานโดดเด่นอีกครั้ง โดยคว้ามาได้ถึง 6 เหรียญทอง และเป็นแชมป์รุ่นประชาชนสมัยที่ 2 สำหรับรายการต่อไป ปป.จะเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ ได้แก่ กีฬายิมนาสติกลีลาชิงแชมป์โลก และการแข่งขันยิมนาสติกลีลาชิงแชมป์เอเชียนที่ประเทศอุซเบกิสถาน ปป.พิยดาเริ่มเล่นกีฬายิมนาสติกลีลาตั้งแต่อายุ 4 ปี จุดเริ่มต้นคือเกิดจากคุณพ่อคุณแม่ อยากให้ออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมเรื่องสุขภาพ โดยเข้าร่วมฝึกซ้อมที่สโมสรจินตนา และได้เป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ 13 ปี เสน่ห์ของกีฬายิมนาสติกลีลาอยู่ที่การใช้ความอ่อนตัว และความแข็งแรงรวมไว้ด้วยกัน ผสมผสานออกมาให้เป็นท่าทางที่สวยงาม กีฬายิมนาสติกลีลานอกจากจะช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพแล้ว ยังช่วยในเรื่องของบุคลิกภาพที่ดีอีกด้วย นักกีฬาในดวงใจที่เป็นแรงบันดาลใจของเธอคือ โมทราทิพย์ศรีดี อดีตนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยเจ้าของฉายาราชินียิมนาสติก ปป.กล่าวว่ากีฬายิมนาสติกที่แข่งขันในประเทศไทยมีทั้งหมด 3 ประเภท ได้แก่ยิมนาสติกศิลป์ ยิมนาสติกแอโรบิก และยิมนาสติกลีลา ยิมนาสติกศิลป์เป็นยิมนาสติกที่เน้นใช้ความแข็งแรงเช่น มีการโหนบาร์ ยิมนาสติกแอโรบิกจะเป็นการใช้ความแข็งแรงโดยการเล่นบนฟลอร์ ส่วนยิมนาสติกลีลาจะใช้ความอ่อนตัว และความแข็งแรงบวกกับการเล่นกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องโยนและรับตลอดเวลา อุปกรณ์ประกอบการแสดงที่เธอคิดว่ายากที่สุดคือริบบิ้น ซึ่งมีความยาวและต้องมีความเคลื่อนไหวให้ออกมาอย่างสวยงาม ปป.ได้เผยถึงเทคนิคในการแข่งขันให้ประสบความสำเร็จ ว่าต้องหมั่นดูแลสุขภาพอยู่เสมอ และมีวินัยในการฝึกซ้อม ก่อนการแข่งขันจะต้องตั้งใจซ้อมให้เต็มที่ พักผ่อนให้เพียงพอ พร้อมกับเผยเคล็ดลับว่าในช่วงที่ฝึกซ้อม และก่อนการแข่งขันจะต้องมีสมาธิ โดยใช้หลักจิตวิทยาเข้ามาช่วยด้วยการหลับตาแล้วเปิดเพลงที่ใช้ในการแข่งขัน พยายามนึกภาพตามเพื่อให้ได้ท่วงท่าที่ออกมามีความสมบูรณ์ที่สุด พูดให้น้อยทำให้มาก จดจ่อและตั้งใจในการฝึกซ้อมให้เต็มที่และดีที่สุด คือเคล็ดลับความสำเร็จของปป.นักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทยคนเก่ง เป้าหมายสูงสุดในอาชีพของนักกีฬายิมนาสติกของปป.มุ่งมั่นจะคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปี 2568 และอยากได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมในอนาคต และความใฝ่ฝันสูงสุดคือ อยากจะเป็นโค้ชให้กับนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย